ไอ้ตัวนั้นมันอ้วนมากเลยค่ะ
มันท้องหรือเปล่า
นั่นน่ะสิมันอ้วนมากเลยอะดุกดิกมาก
ถ้าเกิดลูกนี่มันได้ละไอ้ปลาดุกกินหมดแน่
ต้องต้องมีที่ให้ลูกมันซ่อนเนาะ
ต้องจาก แล้วมันจะไปซ่อนตรงไหนเนี่ยมันจะระวังลูก
<laughs>
ไหนโอ้ยมันมีของกินเยอะนั่งลงอ่ะ
มีคนมาให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
จ้า
เมื่อกี้ออมก็เอามาให้3ถุงใหญ่ๆ
นะมันคุณแค่นั้นแหละ
เพราะว่าฝนมันตกไหมคะ
จ้า
เนาะ
น้ำดอยน้ำป่าลงมา
<laughs>
เออเจ้าของมันกิน
<laughs>
เจ้าของกินตัว
อะไรไหม ไม่ไป พอแล้วพอแล้วบอกเลย